ครับอยู่กับเกมโปเกมอนมือถือนะครับวันนี้ผมมาเล่นมือถือนะผมไม่ได้เล่นไอโปเกมอนผสม ผสมกับ อาร์ โอ วี นะผมรู้สึกว่ามันสนุกดี แต่ผมนึกได้ไงว่ามันผสมกับ อาร์ โอ วี แต่มันก็เหมือนจริงอะ โอเคของ โปเกมอนเกิดเต็มเลยทุกคน ผมบอกอุ้ย ตอนนี้ผมมียังไง ผมไม่รู้ไม่แน่ผมไม่แน่ใจนะผมมียังวะ เอาลองกลับไปดูก่อนนะทุกคน เอาให้นี้แล้วกันนะ เพราะแบบนี้ผมมีแล้ว ผมไม่ได้จับมาแล้วโปเกมอนผมไม่ได้จับมานะ อ่า เขาไม่ฮิตกันแล้วไงผมก็ไม่ได้เล่นกับเขาเลย ก็มันจะมีบอทนั่นแหละบอทที่เขา อ๋อมีแล้ว อ๋อจับห้าสิบตัวโอเค นั่นแหละ ไปดูตัวอะไรอะ โปเกมอนมาใหม่เยอะเหมือนกันนะ นี่นี่คือโปเกเด็กนะจะเป็นให้ดูว่าเราจับโปเกมอนตัวไหนไปแล้ว นี่ทุกคน ตัวที่มันเป็นเงาแบบนี้นะเงาเงาที่มันเห็นด้วย แปลว่าเราเกือบจับได้แล้วแต่มันหนีไง ก็จริงนะ สมัยก่อนผมเกือบจับได้แล้วเนี่ยแต่มันหนีไปหมดเลย ตัวโหดๆผมมีไหมผมก็มีนะ แต่มีไม่มากอะดิ ทุกตัวทุกคน เนี่ย ตอนแรกผมจะเก็บให้หมดไงแล้วกระเป๋าใส่โปเกมอนมันเต็มผมก็เลยหาไอ้พวกแบบใช้นี่นี่โปเกมอน ใช้นี่ ทุกคนบอกอาจจะคิดว่ามันเป็นสีของมันอยู่แล้วไม่ใช่นะทุกคน ที่จริงมันสีฟ้าเดี๋ยวให้ดู สีฟ้าจริงๆ มันเป็นสีฟ้าจริงๆทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะ นะครับทุกคน รอแป๊บนึง อ่ะให้ดูตัวนี้ก่อนผมมีผมมีใช้นี่อ่ะให้ดูตัวนี้ก่อนมันสีฟ้านะทุกคนเออสีฟ้า เออ สีฟ้านะดูเอาไว้ อันนี้ตัวอะไรอ๋อสีฟ้านะดูเอาไว้นี่โปเกมอนตัวนี้สีฟ้าตรงข้างๆปีกของมันสีฟ้านะทุกคน เดี๋ยวผมนี่เห็นไหมมันสีฟ้าสีปกติของมันคือสีฟ้านะทุกคน สีที่หายากที่สุดมันจะแตกต่างกว่าสีอื่นนะทุกคน คือผมก็ได้มาสองตัวนะนี่ สีทอง แล้วก็นกตัวนั้นที่ผมบอกไปนี่กลายเป็นสีเขียวทุกคน อันนี้หายากจริงนะผมหาได้แค่สองตัวนะเนี่ย จริงๆเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเลย โอ้ย มีอีกตัวหนึ่งเหรอนี่อ่ะ อ๋ออันนี้ที่จริงมันเป็นสีเหลืองนะทุกคน ใครที่ชอบดูโปเกมอนหรือเล่นโปเกมอนอ่ะ เขาจะอาจจะรู้นะว่ามันเป็นสีเขียว เอ้ย สีเหลือง <laughs> สีเขียวคือ shiny อ่าเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนว่ามี shiny อีกไหม ผมจะได้รีวิวให้หมดเลย ตัวนี้คือตอนเด็กๆผมชอบดูมาก น้องลาปาส แล้วก็น้องอ้วน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูไอ้ตัวนั้นนะ นี่มันเป็นสีเหลืองนี่ โอเคนะทุกคน แค่นี้แหละทุกคน ใครที่อยากเล่นกับผมก็มาเล่นได้นะ ผมอยู่ที่เมืองปราจีนบุรีนะ เดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อ อ่า มันก็จะขึ้นมานะ โปเกมอนที่เราจับได้แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่าง มันก็จะมีบอกอยู่ว่าเราจับประเทศ เราจับเมืองอะไร ชื่อเมืองอะไรนี่ ผมอยู่ปราจีนบุรี เออ นี่ไงผมจับได้ นะ ประเทศไทย โอเคทุกคน ใครสนใจเล่นกับผมก็มาเล่นได้นะ ไม่ได้ว่าครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะอัพร่างนะ อย่าลืมมาเล่นกับผมด้วยนะ ผมเหงา ที่ปราจีนบุรีมีบอสเยอะมาก คือผม นี่มันจะมีให้ตีบอส แต่ต้องไปที่เมืองถึงจะตีมอ ตีบอสได้ นี่ทุกคน อันนี้แข่งขันกัน ใครสนใจเล่นกับผมเล่นด้วยได้ไหมครับ โหลดด้วยเลยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย